ผมขอท้าให้คนที่ บอกให้ผมมารีวิวรถวันนี้ ให้เขามา รีวิวรถกับผม ผมจะไปรีวิวรถเขาอยู่โรงเรียน ถ้าเขาไม่รีวิวกูจะกระทืบมันทิ้งนะ จำไว้ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม เท็กกับรายการ รีวิวรถตามคำขอของท่านผู้ชมทางบ้านและท่านผู้ชมทางยูทูบและท่านผู้ชม ทาง ดาวดวงจันทร์กันทุกคน เอ๊ะ มีคนขอมา ให้ผมรีวิวรถ และผมจะท้าให้เขา รีวิวรถกับผม นะให้ผมรีวิวรถคุณต้องมารีวิวรถกับผม อย่างเช่นคนคนหนึ่งนะฮะแต่ผมจะไม่เผยชื่อของเขา ครับต่อไปเราไปรีวิวรถกันเลยครับ อันดับแรกก็ มาดูที่ชุดบนนะฮะ เป็นเบรกของอะไรไม่รู้ฮะเบรกเดิมโรงงานนะฮะ แต่มันเบี้ยวๆหน่อยเพราะผมชุกรถมามันล้มเฉย คือกูยังงงๆเลยกูชุกไว้ใจล้ม ครับมันเป็น ที่ว่าใส่น้ำมันเบรกนะฮะดูฮะ มันคือวัยรุ่นเขาต้องทำไงให้อย่างเงี้ยเบรกหน้าไม่ต้องใส่กันนะฮะ แต่เบรกผมมาเป็นช่วงเป็นช่วงไง อันนี้ก็เป็นคันเร่งฮะเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับผมก็ลืมเหมือนกัน ดูครับแล้วก็ไปดูที่ ชุดเป็นคลัตช์นะฮะ คราวนี้ก็เดิมครับแต่เปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่เพราะสายคลัตช์ขาดนะฮะ สายคลัตช์นี่เป็นของเทียมโอ้สายคลัตช์มันก็กูพูดไปงั้นแหละ มาดูที่ไฟหน้าฮะไฟหน้า เป็นไฟเดิม ครับ ส่วนไฟเลี้ยวฮะทางนี้ไม่ต้องดูครับมันโกโก้มันโกอยู่แต่ฝั่งนี้นะฮะ มันคือไฟเลี้ยวที่แบบทนทานสุดแล้วพี่น้อง ดูดิครับบอกไม่ต้องใส่ เรามาดูที่กระบอกโช้คเป็นโช้คเดิม ชุดเดิมนะ
Nope.
เป็นชุดสีเดิมหมดทั้งคัน ส่วนปั๊มเป็นปั๊มเดิมจานเดิมแม็กเดิม แต่ยางเปลี่ยนใหม่ตอนแรกเป็น50ทับ เป็น50ทับ90อันนี้เปลี่ยนเป็น เท่าไหร่ไม่รู้ ใครที่รู้คอมเมนต์มาหน่อยด้วยเป็น 2.25 -17 นะเป็นขอบ17เป็นขอบ17มาดูที่หม้อน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวพี่น้อง หม้อน้ำทะลุ เฮ้ยหม้อน้ำกูพังเลย หม้อน้ำมันทะลุพี่น้องผมต้องเอาไปซ่อมแล้วเนี่ย ผมต้องไปซ่อมแล้วพี่น้อง นี่เฮ้ยแม่อันนี้ก็อย่าสงสัยมันคือสายไฟที่ผมไว้ต่อ ใบพัดลมนะ เนี่ยพี่น้องต้องมาดูใบพัดลมเต พอดีผมมาแล้วผมลืมกุญแจไง
Nope.
ผมก็ชุกลำลายนะแต่วิธีการต่อก็ต่อง่าย ต่ออย่างนี้นะแล้วใบพัดลมก็หมุนนี่เป็นใบพัดลมหมุน ปิ้ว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 แต่ตอนนี้ไม่หมุนหรอกไม่มีกุญแจ มันไม่มีกุญแจ ดูที่ครับเป็นคันสตาร์ทนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะว่าผมสตาร์ท2 ครั้ง3 ครั้งหักหมดทุกครั้งนะฮะ นี่ผมก็เลยซื้อแบบนี้มา เป็นเบรกเดิม พักเท้าเดิมนะฮะ เป็นท่อของ ท่อเดิมฮะแต่มันจะรวมๆหน่อยว่ามีคนมาขายท่อผมนะ เนี่ยมันไม่ใส่ให้ผมครับมันใส่ไม่ดีครับ แล้วก็เป็น ปั๊มเดิม จานเดิมแม็กเดิม ยางตัวเดิม เพิ่มเติมคือกูไม่มีเงิน ไม่ มาครับมาด้านหลังครับเป็นป้ายทะเบียนนะฮะ ครับมันเป็นเนี่ยครับมันคืองานสวยนะฮะ มันหักครับผมไปลากผมเอารถเข็นไปโอ้ผมใช้รถเข็น รถเข็นมันโดนบ่อยนะฮะ รถเข็นมันโดนบ่อยมันก็หลุดออกสเตอร์เป็นสเตอร์เดิม เป็นสเตอร์เดิมนะฮะสเตอร์หน้าก็สเตอร์เดิม คันแก้เดิมพักเท้าก็พักเท้าเดิม นี่ มันก็เป็นของมันก็เป็นไอ้น้ำมันนะฮะที่เป็นไหลลงมา ขาตั้งก็เป็นขาของเดิมนะฮะ ส่วนเครื่องผมไม่อยากจะบอก เครื่องผมนี่ ผมทำเป็น ผมไปคว้านมาวิ่งได้103ทุกคนก็งงกูวิ่งได้103ที่ไหนกูหยอกกูก็วิ่งได้103นั่นแหละ103นะไม่ใช่130ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่ผมไปตอนไปบ้านนั้นแล้วผมไม่รู้ผมวิ่งเท่าไหร่แต่ก็น่าแรงนะ ผมขี่2 คนมันแรงอยู่แต่ตอนนี้นะ ผมบิดได้แค่60-70เองมันแปลกๆแล้ว มาดูที่คาบู แต่ก่อนผมใส่คาบูแท้ไง เดี๋ยวนี้ผมใส่เป็นคาบูเทียม
Nope.
ไม่มี เราใส่คาบูเทียม ดูใต้เบาะ ใต้เบาะนี่คือไอ้ที่เอาไว้ค้ำเบาะนะ ใครที่งบน้อยก็ทำเหมือนผมได้ ใต้เบาะก็จะมีแบตนะใครที่ขั้วบวกขั้วลบเสียทำเหมือนผม นะมันจะอยู่ นะปิดก่อน เดี๋ยวเมื่อ ครับผม ในนักการผมรีวิวหมดแล้วโย้ยเบาะลืมเบาะครับ เบาะนี้เป็นเบาะเดิม ของอะไรไม่รู้ นะแต่ มีอย่างหนึ่งที่ผมจะบอก ผมขอท้าให้คนที่ บอกให้ผมมารีวิวรถวันนี้ ให้เขามา รีวิวรถกับผมผมจะไปรีวิวรถเขาอยู่โรงเรียน ถ้าเขาไม่รีวิวกูจะกระทืบมันทิ้งนะ มึงจำไว้ นะมึงจดจำไว้นะ ครับท่านผู้ชมต้องจำไว้นะ ผมจะไม่พูดนะมันเป็น110นะฮะ110ผมจะไม่พูดนะมันเป็น110นะฮะ110 คนก็ต้องรู้จักครับ มันล้ม อันนี้มันล้มครับ มันจะขี่รถล้มมันกระโปงฮะ โปกขี่รถจะขี่รถกระปุกกระปุก ขี่รถหาแต่ความตาย ลุงผมขี่รถเกือบตายมาแล้วยังไม่พูดมากครับ ครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่อง DJ_เด็กบ้านๆและ ให้กำลังใจทีมงาน DJ_เด็กบ้านๆและแฟนเพจ บ้านทุ่มเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ